สวัสดีค่ะนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้พบกับคุณครูโป๊ยเซียน อีกครั้งนะในวิชาวิทยาการคำนวณ ตอนนี้นะคะ เรากลับมาทบทวนความรู้นะคะทำต่อได้เลยในสมุดคอมพิวเตอร์ของนักเรียน นักเรียนเตรียมมาหรือเปล่า เดี๋ยวจะเริ่มเรียนแล้วนะคะ นักเรียนไปเตรียมสมุดคอมพิวเตอร์ของคุณครูได้เลย
วันนี้นะคะคุณครูก็มีแบบฝึกหัดอีกแล้วนะทำลงสมุดเหมือนเดิมเลยนะคะนักเรียน
แบบฝึกหัดที่สี่วันนี้นะคะ ให้นักเรียนเปิดสมุดนะคะ เขียนกลางหน้ากระดาษ เขียนกลางหน้ากระดาษบรรทัดแรกนะคะ ตู้เสื้อผ้าของฉันนะคะ ปัญหาวันนี้เกิดจากว่าตอนนี้นะคะ คุณครูเนี่ยมีเสื้อผ้าเยอะมากๆเลยนักเรียน แล้วในแต่ละวันเนี่ย คุณครูจะหาเสื้อผ้ามาใส่ทำงานเนี่ย หายากมากเลย นักเรียนลองใช้วิธีการรูปแบบนะคะ มาช่วยคุณครูจัดตู้เสื้อผ้าหน่อยว่าจะต้องจัดตู้เสื้อผ้ายังไงเพื่อที่จะทำให้เราเนี่ยสามารถหาเสื้อผ้าได้ง่ายขึ้นนะ นักเรียนสามารถเขียนไล่ลงมาเป็นข้อๆได้เลย
เวลาที่เราเจอปัญหาหลายอย่าง การมองภาพปัญหาโดยการตัดรายละเอียดที่ไม่สำคัญออกไป ให้คงเหลือแต่ส่วนสำคัญเอาไว้ทำให้เราสามารถหาวิธีการแก้ไขปัญหาที่ตรงเป้าหมายมากที่สุดได้นะจ๊ะ เพราะอย่างนั้นเวลาเจอปัญหาสับสนวุ่นวาย ก็ใจเย็นๆ แล้วค่อยๆ แก้ปัญหาจากที่สำคัญที่สุดไปนะจ๊ะ
ตัวอย่างนามธรรมที่เข้าใจง่าย ๆนะคะ ก็คือเราจะมีรูปสามรูปนะคะ ก็คือรูปส้ม รูปพวงมาลัยนะคะ แล้วก็รูปเหรียญนะคะ จากสามสิ่งนี้นะคะ จะมีลักษณะที่เหมือนกันนะคะ ก็คือมีลักษณะเป็นสิ่งที่จับต้องได้ค่ะ เราจะเรียกสิ่งนี้นะคะว่ารูปธรรมค่ะ และทั้งสามสิ่งนี้นะคะ จะมีลักษณะเหมือนกันก็คือมีลักษณะเป็นวงกลมค่ะ เราจะเรียกสิ่งนี้นะคะว่านามธรรมค่ะ
ตัวอย่างที่หนึ่ง You help me? Sure, I want to help. We need to buy these things. Snacks. Find the snacks you want to buy. You are so smart. You are so smart.
Yay!
Cake. Cake. Let's pay.
Hello, let's see what you have bought.
Shoes. Cup. Train. Milk. Clothes. Candy. Cake. Lipstick. Fish. Pants.
Thank you very much.